ค่ะ ฮานอยค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวม 4 นอยของวันนี้ค่ะ วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม มาดามคำนวณค่ะ ของมาดามเขาทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม วันนี้ของพ่อยอดนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ไม่ส่งมานะคะ จินตนากะรู้สึกว่าเหมือนเริ่มทำงานใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่บ่สบายมากค่ะ มาเริ่มทำงานใหม่มันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนขาดความมั่นใจค่ะคุณผู้ชม ทำงานก็เลยช้าจักหน่อยเนาะค่ะ บ่ได้ตามพ่อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ปล่อยให้ละเลยมาถึงบ่าย จินตนาก็เลยรีบมาลงให้ของมาดามคำนวณนะคะ กับของอาจารย์ต้อย แล้วก็ของไอ้หมอตีปากน้ำค่ะ ให้ลงสามเซียนสามอาจารย์ค่ะ ส่วนเซียนสกลค่ะ มื้อนี้เพิ่นงดค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็รีบไปทำงานคือกันเนาะค่ะเนาะ เอางดสองท่านนะคะคุณผู้ชม วันนี้ลุยกันต่อสามท่านด้วยกัน คือมาดามคำนวณวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 2 กับ เอ้ย 0 กับ 2 ค่ะ จับคู่ให้ 01 02 03 แล้วก็ 00 ถ้า 2 ก็คือ 21 23 24 22 จับคู่ให้ 3 ตัว 4 หาง 021 023 024 แล้วก็ 002 ค่ะ ส่วนตัวเน้นเป็น 021 ค่ะคุณผู้ชม 3 ตัวเน้น 021 ส่วน 2 ตัวค่ะเน้น 01 21 02 24 แล้วก็ 00 22 เป็นตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางของมาดามคำนวณนะคะ เป็นแนวทางจากการคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆเซียนค่ะ เพิ่นให้มาแบ่งปันน้ำใจให้มาเบิ่งค่ะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ของหมอตีปากน้ำค่ะ หมอตีปากน้ำให้มาวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ค่ะ หมอตีให้รูดค่ะ รูด 9 รูด 3 รวยๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ค่ะ 9 มี 90 93 94 96 98 ค่ะ ส่วน 3 มี 30 31 34 36 39 ค่ะ แล้วก็ตัววินค่ะคุณผู้ชม วิน 930 4682 ค่ะ จับวินกันเองค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จะมาไหมก็พิจารณาเอาเองเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็บ่รู้คือกันค่ะว่ามันจะมาตัวไหน เพิ่นก็บ่เน้นให้มาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้เน้นตัวรูดตัวเด่นค่ะ เพิ่นบอกว่าตัวเด่นตัวรูดไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม หลุดยากค่ะ ถึงหลุดก็น้อยนะคะ แต่จับคู่ให้มันอาจจะหลุดตัวที่ไม่ได้จับจังสุด เพิ่นให้มา 90 91 ไม่ได้ให้มาจังซี้นะคะคุณผู้ชม ให้ 93 แต่ 95 ไม่มาจังซี้เนาะค่ะเนาะ มันจะสลับกันอยู่ในนี้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ของประวัติของวันเมื่อวานไม่มีค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ได้ลงเนาะค่ะ มื้อใดที่รัฐบาลไทยออกปุ๊บจินตนาจะวุ่นนะคะคุณผู้ชม มันหลายอย่างค่ะ มันก็เลยเป็นบ่มั่นใจเนาะค่ะ ก็เลยของดฮานอยในวันที่รัฐบาลไทยชนกันเนาะค่ะเนาะ วันที่ 17 มิถุนายน 2567 อาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ ให้เด่นรูด 9 กับ 0 ค่ะ เด่นรูด 9 กับ 0 รูด 9 รูด 0 ค่ะ คุณผู้ชมรูดไปเลยค่ะ นอกเหนือจากตัวเพิ่นที่จับคู่ให้กะ ถ้ามักหลักกะรูดหลักค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าชอบตัวที่อาจารย์ต้อยจับให้ก็เอาตามนี้นะคะ อาจารย์ต้อยให้มาค่ะ 0 มี 40 50 60 ค่ะ 85 นะคะ 86 95 59 96 ค่ะ แล้วก็ตัววิน 890 456 จับมาใส่กันกับตัวเนี้ยค่ะคุณผู้ชม เพิ่นวินกันอยู่ในนี่เนาะ ตัววินของอาจารย์ต้อยปกติไม่หลุดนะคะคุณผู้ชม จะมักวินกันอยู่นี่ค่ะ แต่ก่อนเข้าทั้ง 3 ตัว 2 ตัว 4 นอยค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกเพิ่นให้มาแค่ 3 นอย บัดทีนี้มันไปเข้านอยที่ 4 นำ จินตนาเลยบอกว่าเอาทั้ง 4 นอย 5 นอยไปเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ไปได้ทุกนอยอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้วแต่จะอยากเล่นนะคะ แนวทางก็คือแนวทางนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็มีตัววินเหมือนกัน แต่ของอาจารย์หมอตีเนี่ย ห้านอยคุณผู้ชม มีห้าฮานอยค่ะ มีกาชาดมาเพิ่มนะคะ กาชาดเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ของอาจารย์ต้อยมี 4 นอยค่ะคุณผู้ชม เบิ่งหัวนี่นำเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ก็สามารถไปได้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่ให้ความสนใจนะคะ กับแนวทางทางช่องจินตนา Channel ก็แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจจินตนาค่ะ บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นะคะ คุณผู้ชมคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักทุกคนค่ะ แฟนคลับ FC ในช่องจินตนา Channel ที่ติดตามจินตนานะคะ มีแต่คนน่ารักทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม น่ารักทุกคน จินตนาขอขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีค่ะ คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านหมานๆ ปังๆ ค่ะ คลิปหน้าเจอลาวพัฒนารวมเซียนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ